นี่ก็เป็นบรรยากาศของการลอยกระทงซิ่งของบ้านหนองสโหนนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะอยู่ อธิษฐานนะครับ ว่ากระทงนี้จะอยู่ได้กี่วิ
แตงโมปลาหุบกินนะแตง
ปึ๊บ
ค่อย
มันเข้าแล้วเข้าใต้ท่าน <laughs> ดูนะครับบรรยากาศนี่ครับ มันต้องลอยดูไปไกลๆ <laughs> บอกแล้วต้องถ่ายรูปข้างบนมาถ้าไม่ถ่ายข้างบนมาไม่ได้เลย
เออ
ไม่ทันเห็นบอกแล้วไม่มีกระทงซิ่งไงบอกกระทงซิ่งไง
หมดแล้วน่ะ หมดแล้ว
เพราะปีที่แล้วยังวิ่งนะสอดวิ่งแต่ปีนี้มันใหญ่ขึ้น ทำบุญครับร่วมทำบุญด้วยกันบรรยากาศลอยกระทงฮะ นี่ออแกไนซ์ผมมานั่งแอบอยู่นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลังเป็นไงครับเป็นไงตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้าง
เอาที่ว่า อาการดีครับ
ดีไหม
ดี
สถานการณ์ตอนนี้รอบๆโดยรวมแล้วงานของเราเป็นไงราบรื่นดีไหม
ก็แบบว่าข้อมูลเต็มเปี้ยเลย
เปี้ยนะข้อมูลเต็ม
ครับ
แล้วมีปัญหาตรงไหนบ้างไหมที่หนักจากหนักอกหนักใจ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อมี
ช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันดีเนาะทุกคนต้องมีอะไรทุกคนต้องมีอะไรทีมงานต้องมีอะไร
ใช่ ครับ ทีมงานนี่ก็ว่าแบบดีคำช่วย
อ๋อทำดีทำช่วยอ๋อโอเคทำดีทำช่วยเนาะทีมงานเราดี
เหลือ ช่วยกันหมู่บ้านช่วยกันหมู่บ้าน
ทำดีทำช่วยกันเนาะอ๋อ โอเคครับโอเคเนาะไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวได้ดูรอบๆงานจ้าเข้าใจนะครับโอเคนี่ครับนี่เป็น
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจครับ
organize จัดงานใหญ่ของเราครับ
ครับผมเข้าใจ
ผู้ดูแลความเรียบร้อยครับ
ช่วยเหลือ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศครับทุกคนตอนนี้ก็มีคนหลั่งไหลเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ การยนต์โฉมของกระทงเราอยู่ในน้ำถ้าอยู่ไม่น่าจะเกิน10 วิครับต่อกระทงนะตอนนี้ก็ถ้าแนะนำว่าถ้าถ่ายอยู่มาแล้วก็แนะนำว่า ซื้อมาแล้วก็ ถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับดูให้เป็นขวัญตาไว้เป็นที่ลึกนะครับ
ใครซื้อแล้วมานั่งถ่ายรูปให้ทุกคนเลยนะ
ถ่ายรูป <laughs> นี่ครับแม่ค
ไอ
ไม่รู้อ่ะหนู
้าของเรา
ยายไม่รู้ลูก
นะครับนี่ฮะ
อ้าว 20 บาท
20 บาทเนาะ
นะ
ให้ถ่ายฮะ
20 บาท
ได้เลย
ไป ถูกจะตาย
ถูกจะตายอันเท่าไรครับยายอันเท่าไรนะ
อันละ20 บาทค่ะ
อันละ 20 บาททุกชิ้นนะครับเนาะโอ้โห
จ้า
กระทงซิ่งบ้านหนองสโหนไม่แพง
ไม่แพงด้วยแล้วมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่แพงไม่แพงครับ กลุ่มแกนนำ
หรือก็เอาไปเลี้ยงปลาละกันซื้อกระทงไปแล้วก็
<laughs> เดี๋ยว
ไปเลี้ยงปลาแล้วได้บุญอีกชั้นหนึ่ง
ได้ น่า
ได้อานิสงส์ได้อานิสงส์
นะฮะกระทงของเราครับไม่ธรรมดานะครับ
ไม่แพง
มีคนถ่ายให้ไหมมีคนถ่ายมาให้
เลือกเอาเลยมีแต่สวยๆทั้งนั้น
คนถ่าย ต้นถ่ายให้หน่อย นะฮะ
มีแต่สวยๆทั้งนั้น
คนขายก็สวยครับกระทงก็สวยนะครับวันนี้บ้านเราไม่
กระทงก็สวย
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
นี่ครับ
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยเฮ้ย
หมู่บ้านเราก็ยังมี
กดไลค์หน่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดไลค์หน่อย
มาดูนะครับเนี่ย มีมุมเช็คอินนะครับมุมถ่ายรูปนะครับสำหรับของเรานี่เตรียมมาแล้วครับเป็น วัสดุอุปกรณ์ในพื้นที่ล้วนๆนะครับไม่ได้ซื้อตรงไหนมาเลย นี่นะครับมาครับผู้รักก็มาก็ได้ครับไม่รักก็มากันได้นะฮะ นี่ครับบรรยากาศ
โอ้หนอนนี่เลยน้อยตอนนี้ภาพนี้น้อยเนาะ
บรรยากาศแบบหลอนๆเนี่ย
บรรยากาศหลอนๆเนี่ย
หลอนๆหลอน
เนี่ยไอ้ตรงนี้ตัวอะไรบ้านหนองโสนเหรอ
นะครับคณะกรรมการของเรากำลังแก้ไขนะครับสถานการณ์อยู่ตอนนี้
บ้านหนองโสน มันใหญ่จริงๆนะคะ
ดูนะฮะดูใหญ่จริงนะฮะนะฮะ
เนี่ยใหญ่จริงๆใหญ่ยาวด้วย
ครับใหญ่ไม่กลัวกลัวขึ้นรถไม่ไหวนะครับเนาะ
โอ้โหมัน
เป็นไงมันครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับดนตรี ชุดใหญ่กำลังจะมาเดินทางมาแล้วโทรมาแล้วบอกว่า กำลังกลับมาพักใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะถึงละน่าจะมา
ขอโทษแม่ธรณีแม่น้ำคงคา
นี่ครับ
ฮะ
เอาไป
บรรยากาศแม่ค้า นี่ก็จะเป็นครับน้องๆที่กำลังเดินทางหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ
บ้าน บ้านเราจะมีอะไรกับบ้านเราลอยพร้อมกันก็ได้นะ
มาลอยกระทงนะครับต่างหมู่บ้านก็เข้ามาครับมาถ่ายเราแล้ว
จะฟากกันก็ได้นะ เอาเวลาเท่าไหร่ดี
เรายังไม่ได้ลอยกันแล้ว
เราเอาทีมงานไอ้บ่อบัวนะที่ทำนะนี่เกือบต้นลูกค้าขนาดนี้
นี่ครับเราจะมานับกันว่าจะกี่วินะครับบุญไวครับบุญส่งถึงไวครับบุญเคอรี่ยิ่งกว่าไวยิ่งกว่าเคอรี่ครับ
โอ้ยอันนี้ไม่กิน
ไหลไปเลยไหลไปเลย
อันนี้ไม่กินแล้วผู้ใหญ่ของหนูไม่กินแล้ว
อมอ นี่นะครับดูนะฮะ
เป็นไง ได้อันนี้สง
เ
โอ้โหแ
เป็นไง
บบ
ยังไม่ไปไหน
อลังการอะ
ด้วยของหนูอะ
ไม่เอาโทรศัพท์มาด้วยอะทีแรกอะ
ไม่ได้เอามาก็ไม่คิดว่าอย่างเงี้ยไม่เคยรู้ค่ะ
โอ้โหเนี่ย
ไม่รู้ค่ะว่าอย่างนี้
ไปกัน
นั่นไม่ได้เอาเครื่องสัมผัสมา
กระทงซิ่ง
นั่น
อันนี้นะ
เป็นไงอย่างนี้มันไม่สูญเปล่านะเงิน20 บาทจะไม่แพงนะ ได้ไปเนี่ยได้อย่างนั้นเนี่ย
นี่ครับ
ถือว่ามันตอบโจทย์ได้แบบครบถ้วนอะ
ใช่อิ่มเขาด้วยเนี่ยเรียบร้อยอิ่ม
เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้สูญหายเลยไม่ได้สูญหายไปไหนเลย
อิ่ม น้องลอยทั้งถุงนี่นะมันจะได้ซิ่ง
เป็นชุด ไม่เราลอยทีมเราเป็นชุดเข้าทีละ 10 คนเลย
ทั้งถุงได้ยังไง ป๋าจะกินแน่ยังไม่มี
ทีม
ไม่ได้รีบไม่ได้รีบ
อัดภาพ อย่าเพิ่งลอยตรงไหนก็ไม่สายหรอกเราอะเพราะเราอยู่ด้วยกันมาแต่เมื่อวานมันคืนนี้แล้ว
โอ้เราอยู่ตั้ง3 วัน
เอาวันนี้ เอาไอ้ มาบ่ล่ะเมื่อกี้อ่ะ อ๋อ
นี่เป็นบรรยากาศแขกนะครับที่มาเนี่ย
เดี๋ยวให้เกียรติผู้ช่วย มีคนมาด้วยมาลอยร่วมนะเขาเอาภาพเอาเรารวมกิจกรรมหน่อย ช่วย มัน